คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
ก็กราบสวัสดีนะครับนาย FC ของพี่คิงทุกท่านนะครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะนะกับช่องคิงโบดำเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพี่คิงด้วยนะวันนี้เรามากันรอบเที่ยงนะ ไม่ใช่ใครอื่นไกลคนแจ้ง Lucky Time พี่คิงเองนั่นเองนะมาแทนพี่ดอนนะวันนี้พี่ดอนติดธุระนะพี่คิงมาแจ้งแทนนะครับนะ PG 4เกมตามนี้อันนี้โจ๊กเกอร์4เกมแล้วก็ Pragmatic 4เกมนะเริ่ม Lucky Time มาได้สักพักแล้วนะให้ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะ วันนี้แมวแตกดีบุ๊บบับมาจองก็มาดีส่วนค่ายแพ็กไม่ติดเมื่อกี้พี่คิงเห็น Wild West Gold แวบๆแล้วนะ ยังไม่มีใครลองเสือใช่ไหมมาเรา test ให้แล้วกันนะครับนะโอเคบรรยากาศในกลุ่มรอบเช้าประมาณนี้นะพี่คิงได้ดูรวดเร็วแล้วกันนะครับนะ วันนี้รู้สึกว่าจะ พูดคุยกันเยอะพอสมควรวันนี้วันอะไรวะวันศุกร์ศุกร์ไหมวะกูหลงวัน <laughs> ตอนนี้อยู่ไม่ค่อยรู้วันรู้เดือนกันแล้วนะโอเคประมาณนี้นะครับนะคนที่ไม่อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์แรกเช่นเคยนะนี่รอบลงสองเมื่อเช้า ไม่เหลือไม่ไปโอเคนะประมาณนี้แล้วกันมาเราลอง test เสือสักนิดนึงดิมีคนขอมาอะไรเข้าตา มีคนขอมาหลายวันแล้วนะแต่พี่คิงไม่ค่อย ได้มาป้วนเปี้ยนสักเท่าไหร่นะช่วงนี้นะเห็นไม่ค่อยมีคนเล่นนะช่วงนี้เหมือนกระแสไม่ค่อยจะดีพี่คิงนะไม่ค่อยอยากจะไปลองเท่าไหร่นะมาลองดูกันวันนี้ในรอบ Lucky Time เห็นยังไม่มีใครลองด้วยพอดีจะได้ถือว่าเป็นการ test หลังอัปเดตด้วยในตัวเนาะมาลองดูกันครับผม โอเคพามา300นะ test กันก่อนนะเกมเสือเราไม่ได้มากันพักๆใหญ่ๆนะ ช่วงหลังเหมือนกระแส ไม่ค่อยดี <laughs> มีหลายคนบอกอัปเดตรอบนี้มาค่อนข้างจะเกลืออัปเดตรอบที่แล้วอ่ะ นะแต่ก่อนอัปเดตรอบที่แล้วรู้สึกว่าโอเคอยู่นะแต่รอบนี้รู้สึกว่า พออัพมารอบนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะดูดไปนิดนึงนะทั้งงัวทองทั้งเกมเสือเลยนะ มาดูกันก่อนแล้วกันวันนี้รอบ Lucky Time จะมีคนเล่น จะแตกไหมนะแต่ไม่ค่อยเห็นมีใครเล่นนะช่วงนี้เอาจริงๆมายังไงลูก มาให้อยากสองรอบแล้วก็ไม่เข้า เอาจริงเกมนี้ช่วงหลังพี่คิงไม่ค่อยได้มาป้วนเปี้ยนสักเท่าไหร่เนาะรู้สึกว่า กลายเป็นเกมที่เข้าฟรียากไปแล้วนะ แต่ก็มีคนแตกอยู่นะไม่ใช่ว่ามีคนแตกแต่เห็นน้อยคนนะช่วงนี้เหมือน อัปเดตมารอบนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ กลายเป็นมาจองแม่งช่วงนี้มาดี กับเกมผีกะโหลก พี่คิงเห็นแตกกันทุกวันเลยนะเมื่อกี้ที่เลื่อนดูเห็นไหมก็แตกกันบึบบับหมดนะ วายแบนดิโต้ช่วงนี้รู้สึกกระแสมาพี่คิงเชียร์เกม2เกมนี่แหละนะช่วงนี้นะถ้าเอามาปั่นนะ โอ้โหแม่งเหลือ170แล้ว โอ้ย คำนวณน้อยเนาะโอ้ยส้มมาส้มมาส้มมา ฟ้าบ150โอเค กลับมา300เหมือนเดิม <laughs> อุ้ย มาบ้างลูก ได้อีก100โอเค นึกว่าจะไม่มีกำไรแล้วนะวันนี้นะ แต่เมื่อกี้เห็นมีคนแตก Wild West Gold อยู่ด้วยนะเดี๋ยวถ้า รอบนี้เรามาแล้วเราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปต่อกับ Wild West Gold แล้วกันนะ ช่วงหลังๆพี่คิงไปป้วนเปี้ยนค่ายหนูบ่อยรู้สึกว่าค่ายหนูจะจ่ายง่ายกว่าด้วยช่วงนี้นะ เมื่อวานว่าจะไปลองไมดัสแม่งก็อยู่ๆก็ติดธุระเฉยเลยไม่ได้ลอง โอ้โหไม่ลง วันนี้คนตีนอยู่นะวันนี้ซองไม่ร่อนมาเลยนะ เลยช่วงตรุษจีนแล้วแม่งพี่เสือไม่ค่อยจะทำงานเลย คือแม่งเกมนี้คือ เอาจริงๆแม่งไม่ได้ลุ้นนะ <laughs> คือถ้าเข้าฟรี spin เนี่ยแม่งคือซองอ่างเปาต้องลอยมาไงแม่งแต่มันไม่ลอยมาก็คือมึงไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ยโอ้โหก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะคือกูไม่ได้ลุ้นเลยเนี่ย โอ้โหเหลือ120แล้ว ดูดูดดิ โอ้ยไม่น่ามาแล้วแหละพี่คิงว่าวันนี้เข็มเสือลูกรัก รู้สึกว่าจะไม่ค่อยน่ารัก น่าจะหมดนะ โอ้โห โอ้โห50 บาทสุดท้ายของเรา มาลองเล่นเบ็ดกระโดดเบ็ดดูเผื่อจะฟลุก มาแล้วก็ไม่เข้า สอง โอ้โหกรึบโอ้โหนี่พี่เสือกรึบเลยอ่ะโอ้โหไม่แตกเลย น่าจะต้องเปลี่ยนเกมนะไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมกันดีกว่าไปลอง Wild West Gold ดีกว่านะวันนี้รู้สึกนะโอ้พี่เสือไม่จ่ายเราเลยนะในรอบ Lucky Time เนาะโอเคไปต่อกันกับ Wild West Gold ดีกว่าไป มาต่อกับ Wild West Gold ต่อเอามาต่ออีก300เพื่อนโอ้โห วันนี้รู้สึกจะเจ็บปวดอยู่นะ <laughs> เปิดมาโดนแดกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรียกตรงนี้นิดนึงดิมันบัง โอ้โหวันนี้พี่เสือเล่นเราแล้วนะ มาขอกำนันช่วยชีวิตพี่คิงหน่อย ได้อยู่ ลองซื้อดูสักรอบไหม เดี๋ยวขอปั่นดูสักนิดนึงก่อนแล้วกันเผื่ออาจจะเข้าฟรีบ้างเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เข้าฟรีง่ายพอสมควรนะที่พี่คิงบอกนะ จริงๆถ้าทุนสัก200-300เนี่ยปั่นเอา bet 2เนี่ยได้ลุ้นอยู่นะ น่าจะเข้านะเอาจริง สักรอบแต่ก็ไปลุ้นด้านในว่าจะจ่ายหรือเปล่ามา ไม่ลุ้นแล้วแต่ว่า ซื้อแม่งเลย เสียเวลา วายมาแล้วหนึ่งตัวดาวมาดาวมายังไงลูก ดาวมาวายอย่าเลยสวย ขอดาวก่อน ได้แล้วลูก โอเค ได้แถมสี่หมุนให้ชื่นใจหน่อย โอเควายมา2ช่องแล้วขอช่อง2เนี่ยจะได้คำนวณหน่อย ถ้าวายช่อง2มาเหมือนที่พี่คิมบอกนะมันมีโอกาสที่จะคำนวณอุ้ย เอา เอาก็งงว่าทำไมไม่ กำนันมา2ตัวทำไมไม่คำนวณ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวย โอ้ไปอยู่ช่อง3กันหมดเลยลูก ขอช่อง2สักตัวได้ไหม ช่อง2สักตัว ได้อยู่ มา โอ้โห เนี่ยพอมันโอ้โหมาแล้ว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 99เนี่ยถ้ามีช่อง2สักตัวคือแม่งได้ลุ้นทุกรอบ สวย เท่าไหร่156โอเคมานี้เราไม่ขาดทุนแล้ว อายสวย ตกมา58มาลูกมาเหลือกี่หมุนวะเหลือ2หมุนได้อยู่อุ้ยดาวมาดาวมาดาวมา ขอได้อีกนิดได้ไหมอีกนิดได้ไหม อีกนิดได้ไหม โอ้วายเลย อย่าโอ้ได้อยู่ โอเคอุ้ย211เนี่ยตัวนี้ก็แพงนะ รู้สึกว่าจะเรียงถ้าจะไม่ผิด กำนันจะแพงสุดแล้วก็รองลงมาจะเป็นผู้ชายเสื้อเขียวแล้วก็รองลงมาก็ผู้หญิงเสื้อม่วงเนี่ยนะ เสื้อชมพูดูยังไงเสื้อม่วงวะนะ โอเคมานี้ได้600โอ้โห จะดีจะทำไม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าเราได้เสือคืนมาแล้วนะ มา ไม่ปั่นแล้วซื้อดีกว่าเสียเวลา มาลุกมา เนี่ยบางทีเราเปลี่ยนจากค่าย PG มาค่ายนี้บ้างก็อุ่นใจขึ้นสักนิดนึงนะ อุ้ย ช่อง3อีกตัวนึง ช่อง3อีกตัวนึงดาวก่อนได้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 ช่อง3ช่อง3ไม่ต้องเอาดาวก่อน ดาวมาก่อนดาวดาวสวย โอเค ได้4หมุนโอ้ดาวมาแถมบ่อยเห็นไหม เนี่ยที่พี่คิงชอบค่ายนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันมีฟีเจอร์แถมค่อนข้างจะเยอะนะคือบางทีแบบจังหวะชีวิตเราค่อนข้างจะเกลือเราก็ต้องพึ่งฟีเจอร์แถมนะเหมือนไมดัสเนี่ยบางทีเรามาใช่ไหม นะไมดัสเรามาบางทีเราก็ได้แบบ ลูกตกหล่นนะบางทีแบบก็ไม่เกลือซะทีเดียวเนี่ยบางทีเราก็ได้ลุ้นกับ ดาวบ้างอะไรบ้าง นะ แต่ถ้าเหมือน PG นี่ก็คือวุดแล้ววุดเลยนะลุ้นฟรีแตกในซึ่งรู้กันอยู่แล้วนะคนที่เล่นนะ PG แม่งแตกในฟรีในค่อนข้างจะยากเอาจริงแม่งน้อย ดาวอุ้ย2ตัว มาช่อง3วายสักตัว มาไม่มาโอ้โหไม่เป็นไรได้4หมุนอยู่ อุ้ย3ตัว เฮ้ยดาวสามอันนี้เท่าไหร่วะ4รู้สึกว่า6หรือ8วะเราไม่ค่อยได้เราพี่คิมไม่ได้3ตัวนานมากแล้วโอเค8หมุนอุ้ย ดูแถมไป8หมุน วายช่อง3มาสักตัวได้ไหม เบากริป ซูเปอร์105โอ้ยไม่เบาเว้ยได้อยู่นะ วายช่อง3สักตัวสักตัวไม่มาโอ้โหเห็นไหมดาวมาป้วนเปี้ยนกับเราบ่อยมากนะเอาจริง เนี่ยเห็นไหม โอกาสที่จะฟรีในแบบนี้แม่งคือน้อยมากนะถ้าเป็นค่าย PG นะคือแม่งต้องพกแต่ช่อง3ไม่มาเลยเว้ย นั่นแหละมาสวย โอเค77โอเค ได้ทุกดอกแล้วดอกนี้ มาขอตัวแพงพอ54โอเจมา กำนันไม่มาเลยเหรอลูกกำนันวายมาอีกแถมสวย โอเค โอ้โห37เนี่ยโอ้ วายเต็มกระดานแล้วตัวถูกมา โอ้ยอันนี้เท่าไหร่วะ ได้อยู่50เลข2หมดแล้วลูกขอตัวแพงบ้างได้ตัวนี้ ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยถ้าตัวแพงตกมาสักตัว2ตัวนะแม่งโอ้โหขึ้น90ขึ้น100หมดเลยนะ โอ้ โหดู โอ้ไม้นี้ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ดู20หมุนจ่าย500กว่าเอง หักเราซื้อ200 377แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะ เฮ้ยวันนี้กำนันมาดี ดูแล้วกูไปเสียตังค์กับเสือทำไมเมื่อกี้300ให้เสียเวลา โอ้ มาลูกมามาลูกมา scatter 2ตัว เนี่ย จริงๆเกมนี้มันเข้าฟรีไม่ยากมากเนี่ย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 สวยหยุด เห็นไหม เค พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ย ดาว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 ไม่ลงโอ้โห วายสวยโอเควายมาตัวหนึ่งก่อน โอ้เราไม่ได้วายคูณ5เลยนะช่วงนี้นะ สูงสุดจะได้อยู่คูณ3นี่แหละช่วงนี้นะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนได้หมดให้มาสักตัว2ตัวก่อน มาหน่อยลูก โอ้ละ3หมดแล้วลูก ดาวมาก่อนดาวมาช่วยชีวิตกูก่อนดาวดาว กลับมาก่อน ไม่มาเลย โอ้ยมานี้ โอ้เหลือ3หมุนแล้วเพื่อนเหลือ มานี้อาพับจังเลยวะ โอ้โห ดู แม่งวายไม่มาเลยรอบนี้ โอ้เข้าฟรีเข้าฟรีก็จ่ายบ้างก็ได้ลูกติดไม้ติดมือกับไปสัก100ได้ไหม แม่ง ดาวดาวมาดาวดาวดาวพ่อมึงโอ้โหไม้นี้ โอ้8หมุนจ่าย20เพื่อน โอ้ไม่จ่ายแล้วนะโอเคไม่ต่อแล้วดีกว่ามาพอแล้วดีกว่านะโอ้โห โอ้แม่งไม้นี้แม่งไม่ค่อยอยากจะต่อเลยอะดูจ่ายดินะโอเคไม่ต่อแล้วนะครับลัคกี้รอบเที่ยงนะวันนี้ก็เหลือ15 นาทีนะเดี๋ยวเรารอรอบบ่าย 3ดีกว่าว่ามีเกมอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราเข้าไปต่อเนาะโอ้วันนี้โชคดีที่เราตายกับพี่เสือยังมารอดกับค่ายนี้นะ ต้องขอบคุณลุงกำนันนะไม่ใช่ลุงนั้นนะที่เป็นนายกไม่เอานะคนนั้นไม่โอเคนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ต่อแล้วนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเช่นเคยไม่แนะนำไม่เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนพี่คิงขอตัวลาไปก่อนนะช่วงนี้ถ้า PP มันเกลือก็ลองเปลี่ยนค่ายกันบ้างนะ มาลอง PP มาลองค่ายอื่นบ้างก็ได้ไม่จำเป็นต้อง PP หรอกนะโอเคสำหรับวันนี้พี่คิงขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ